สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงดาวพยากรณ์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เราพยากรณ์แบบ โหราศาสตร์ไทยตามลัคนาและราศี ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าตัวเองลัคนาอะไรเข้าไปที่เพจของเราตามลิงก์ที่ด้านล่างที่เราให้ไว้นะคะ แล้วก็อ่านตรงโพสต์ปักหมุด แอดมินได้อธิบายแล้วก็มีตารางตารางคร่าวๆสำหรับการหาลัคนาจะได้รู้ว่าตัวเองลัคนาอะไร แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าตัวเองเกิดเวลาอะไรหาลัคนาไม่ได้ จะดูด้วยราศีก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรดูด้วยราศีอย่างเดียวก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้ารู้เวลาเกิดแอดมินก็อยากให้ดูทั้งสองอย่าง ทั้งลัคนาแล้วก็ทั้งราศีด้วย จะได้รู้เรื่องราวรอบๆของตัวเองทั้งลัคนาและราศี แล้วก็เอามาเปรียบเทียบว่าตัวเองนั้นเหมือนไปทางไหน ทีนี้การพยากรณ์ของ Channel เรานั้นเป็นการพยากรณ์โดยรวมนะคะ จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงทำออกมาพยากรณ์บุคคลใดบุคคลหนึ่งดังนั้น เรื่องราวดีร้ายไม่เท่ากัน ดาวส่งผลกระทบให้ไม่เท่ากันนะคะ ดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรได้แก่ดาวเสาร์ ดาวเสาร์ในเดือนนี้มีการขยับตัวแล้วก็ส่งผลกระทบถึงชาวมังกรแน่นอน แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงดาวเสาร์ แอดมินขอไล่เรียงดาวไปตามวันที่ แล้วก็ไล่เรียงดาวที่อยู่นิ่งๆ อยู่จากเดือนที่แล้วมาจนถึงเดือนนี้ก่อนนะคะ เริ่มจากดาวศุกร์ก่อน ดาวศุกร์ยังคงสถิตอยู่ในภพปุตตะแบบเดิม มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และดาวศุกร์ก็ยังเป็นเกษตรสองเรือน คือยังเป็นเจ้าเรือนกัมมะ หรือว่าเจ้าเรือนหน้าที่การงานด้วย เมื่อได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ย แม้ว่าดาวศุกร์จะพักองศาถึงวันที่ห้าและโคจรตามปกติ ก็สามารถทำนายได้ว่าชาวมังกรจะรู้สึกสบายใจขึ้น แล้วก็สะดวกขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงาน จะได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลที่เข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จมีคนยอมรับนับถือในระยะนั้น คืออยากขอความร่วมมือใคร กล้าเอ่ยปาก คุณก็จะได้รับในสิ่งนั้น คุณจะมีพลังทำอะไรต่ออะไรแก้ไขปัญหาในหน้าที่การงานเพิ่มขึ้น ลูกหลานจะนำมาซึ่งโชคลาภ ถ้ามีบุตรก็จะมีบุตรที่ดี และด้วยดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรักเป็นไปได้มากค่ะว่าในระยะนี้ ชาวมังกรโสดๆ ถ้าหากรักใครชอบใครก็อาจจะได้อยู่ร่วมกัน แต่เป็นการอยู่ร่วมกันแบบสายฟ้าแลบนะคะ ไม่ได้มีพิธีรีตอง หรือว่าไม่ได้มีการจัดงานแต่งงานขึ้นมา มันจะเป็นความรักแบบโลดโผนโจนทะยานในระยะนี้ สำหรับชาวมังกรที่มีคู่ระยะนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขกายสบายใจ เข้าอกเข้าใจกันในครอบครัว เรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความรื่นรมย์ ช่วยกันแก้ไขปัญหาช่วยกันทำมาหากินหันหน้าเข้าหากันแล้วก็ปรึกษาหารือกัน จะประกอบกิจการอะไรในระยะนี้ชาวมังกรจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ในระยะที่ดาวศุกร์ยืนระยะยาวอยู่ตรงนี้ไปจนถึงเดือนหน้านะคะ ในภพเดียวกับดาวศุกร์ที่สถิตอยู่ มีดาวพุธที่สถิตร่วมกันอยู่นะคะ ก่อนวันที่สี่ ดาวพุธกับดาวศุกร์ยังอยู่ด้วยกันตรงนั้นเป็นคู่มิตรคู่ธาตุน้ำ ช่วงเวลาตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงก่อนวันที่สี่ การพูดจาอะไรของชาวมังกรมักจะประสบความสำเร็จ มีคนรับฟัง มีคนชอบในคำพูดคำจา ถึงแม้จะมีผลเสียอยู่บ้างตรงที่ชาวมังกรเป็นคนที่พูดตรง แล้วก็ไม่ทันได้ระวังนึกถึงจิตใจใคร แต่ว่าคำพูดของชาวมังกรนั้นก็มีผลดีมากกว่าผลเสีย ก็เป็นเพราะดาวสองดวงที่กุมร่วมกันนั้น เขาส่งผลดีต่อกันนั่นเองล่ะค่ะ ในส่วนของการเงิน ชาวมังกรมีดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงิน สถิตอยู่ในภพอริตั้งแต่ต้นปี ชาวมังกรก็เลยจะเป็นประเภทที่ว่ามีรายจ่ายเป็นจำนวนมาก เรียกว่าต้องเดือดร้อน ต้องดิ้นรน ต้องเหน็ดเหนื่อยต่อสู้กับการทำมาหากิน เก็บเงินก็ไม่ค่อยอยู่ คือหามาได้ก็ใช้ไป เข้ามือซ้ายออกมือขวา บางครั้งหามาได้เนี่ย กำลังจะมีเงินเก็บอยู่แล้ว ก็มีคนในครอบครัวเจ็บป่วย หรือว่าตัวเองเจ็บป่วย หรือว่าอยู่ดีๆก็โดนขโมยไป แต่รายได้ยังมีมานะคะ เข้ามาพอใช้จ่าย พอที่จะประคับประคองระยะนี้ไป ทีนี้มันดูเหมือนขัดกันใช่ไหมล่ะว่าทำไม ทำไมถึงต้องเดือดร้อนดิ้นรน แต่ทำไมมันพอกินพอใช้ แต่ทำไมมันถึงต้องมีรายจ่าย ก็เพราะว่าดาวราหูของชาวมังกรนั้น แม้ว่าจะสถิตอยู่ในภพอริ แต่ก็เป็นดาวที่ให้คุณแก่ชาวมังกร เพราะว่าดาวราหูนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวมังกรค่ะ ดังนั้นถึงแม้ว่าการเงินจะตกอยู่ในภพอริ แต่ว่าดาวราหูก็ยังให้คุณแก่ชาวมังกรอย่างไม่น่าเชื่อเช่นกัน คือจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจให้กังวลให้กุ้มใจ แต่ก็มีเงินทอง มีรายได้เข้ามาให้ใช้จ่ายไม่ขาดมือ ถึงไม่มีเงินเก็บแต่ก็มีเงินจ่าย เรียกว่าประคับประคองตัวเองไปได้ค่ะ ดวงดาวราหูที่สถิตอยู่แบบนี้คือ เรียกว่าราหู ขันธพล เป็นราหูที่มีเงินเข้ามาแล้วก็ต้องจ่ายออกไป แล้วก็บอกเลยว่าในระยะนี้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บของชาวมังกรนั้นแทบจะไม่มีเลยแข็งแรงนะคะ แถมยังมีรูปลักษณ์ที่เป็นที่ต้องตาต้องใจเพศตรงข้ามอีกด้วยในระยะนี้ ครอบครัวก็มีความสุข หันหน้าเข้าหากันปรึกษาแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคในระยะนี้ไปได้อย่างน่าประหลาด ผิดคาดกว่าหลายลัคนาที่พอมีปัญหาเรื่องการเงินก็มักจะร้อนรนและไม่ค่อยอยู่บ้าน แตกต่างกับชาวมังกรซึ่งมีความสุขในการอยู่ที่บ้านในระยะนี้ทีเดียวทีนี้ในเรือนเดียวกันนี้ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะยังคงสถิตอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรก มีตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะคะ ในระยะนี้ถ้าเกิดเข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็จะได้รับความช่วยเหลือเช่นกัน ได้รับความเมตตากรุณาเป็นกรณีพิเศษ แต่ทีนี้ด้วยดวงดาวอาทิตย์เองมีเจ้าเรือนมรณะเมื่อเขามาสถิตที่ภพอริเรื่องเหนือธรรมชาติต่างๆจะปรากฏแก่เจ้าชะตาครูบาอาจารย์ทางโหราศาสตร์ก็เลยสั่งสอนกันมาว่าดาวเดินแบบนี้เจ้าชะตาจะมีเรื่องของภูตผีปีศาจจะมีเรื่องของวิญญาณคืออาฆาตมาตร้ายเป็นเจ้ากรรมนายเวรอะไรแบบนี้นะคะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่ถ้าเชื่อก็ไปทำบุญทำทานให้เจ้ากรรมนายเวรไปทำบุญทำทานให้วิญญาณที่เขามาอาฆาตมาตร้ายเจ้าชะตา เพราะว่าเขาก็จะคอยทำให้เจ้าชะตาทำอะไรไม่สำเร็จทำอะไรประสบอันตรายในระยะนี้เรียกว่าเหนื่อยยากกันหน่อยลำบากหน่อยนะคะเจ้าชะตาชาวมังกรจึงควรหมั่นเร่งทำบุญทำทานแบบที่แอดมินบอกมา สิ่งที่แอดมินอยากบอกมากๆเลยคือว่าเรื่องเหนือธรรมชาติพวกนี้แอดมินไม่ได้พูดเองครูบาอาจารย์เนี่ยสั่งสอนกันมาเป็นทอดๆแล้วก็ลงรายละเอียดเป็นลายลักษณ์อักษรเลยแอดมินก็มีคนข้างๆเป็นชาวมังกรค่ะเพิ่งพบเจอเรื่องเหนือธรรมชาติมาเหมือนกันเกือบจะเป็นอุบัติเหตุเพียงแต่ว่าดาวอาทิตย์ที่เดินเข้าภพมรณะนี้ มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เดือนก่อนถ้าเป็นไปได้หรือว่าเชื่อในสิ่งที่แอดมินบอกก็ ปฏิบัติบูชาภาวนาบูชานะคะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา สิ่งที่อยากเตือนอีกอย่างคือถ้าเกิดในระยะนี้ไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจกับอะไรก็ตามก็ขอให้หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวเองติดตัวไปเนาะ เพราะว่าเขาทั้งหลายที่มาเป็นวิญญาณอาฆาตนี่เขียนไว้ชัดเจนมากว่าติดตามกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะว่าปางก่อนเราได้ไปทำอะไรมาบ้าง ในช่วงของครึ่งเดือนแรกบุตรบริวารหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงจะเจ็บป่วยนะคะหรือไม่ก็นำความเดือดร้อนเรื่องเสียเงินเสียทองมาให้ดังนั้นดูแลระมัดระวังกันให้ดีบางครั้งบางคราวใครเลี้ยงสัตว์ซึ่งถ้ามันดุร้ายหรือว่า มันไม่คุ้นเคยกับใครแล้วมันไปกัดต้องดูแลให้ดีนะคะหรืออีกในหนึ่งผู้ใต้บังคับบัญชาผู้อ่อนอาวุโสกว่าคนที่อยู่ในความดูแลก็จะสร้างความเสียหายให้อย่าเพิ่งไว้วางใจใครในระยะนี้แม้ว่าดาวอาทิตย์จะเป็นราชาโชคก็ตามเพราะว่าดาวอาทิตย์ยังอยู่ในภพอริตัวของดาวอาทิตย์เองก็ต้องช่วยตัวเองเหมือนกันการลงทุนลงแรงอะไรในระยะนี้ขอให้เว้นช่วงไปก่อนเพราะว่าจะได้ไม่คุ้มเสียค่ะดาวเดินแบบนี้ชาวมังกรจะคิดเร็วไม่ค่อยคิดละเอียดดังนั้นขอเตือนในเรื่องของการลงทุนว่าไตร่ตรองให้ดี เรื่องให้คนอื่นกู้ยืมเงินก็เช่นกันคิดให้ดีก็ขอให้ชาวมังกรงดเว้นช่วงนี้ไปก่อนนะคะสำหรับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนลามะลาภะยังคงสถิตอยู่ในราศีมีนภพสหัชชะกุมร่วมกันกับดาวเกตทายได้อย่างนี้ค่ะว่าจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากเพื่อนฝูงครอบครัวพี่น้องเป็นอย่างดีมีเสียงหมาข้างบ้านเฮาด้วยเอาล่ะเนาะอัดกันต่อไปเลยบันทึกกันต่อไปเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะก็ จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากเพื่อนฝูงครอบครัวพี่น้องเป็นอย่างดี หรือว่าอาจจะได้พบได้เจอหรือมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเลี้ยงดูมิตรสหายในระยะนี้มากกว่าปกติ อาจจะต้องใช้เงินเพื่อเข้าสังคม แล้วก็จะได้รับโชคลาภจากการติดต่อสื่อสาร การเดินทาง ประสบความสำเร็จในเรื่องการดีลงาน การประมูลงาน การประสานงาน ประสบความสำเร็จในการเป็นตัวแทนการค้า หรือว่าเป็นตัวแทนในการเจรจา ถ้าเป็นทูต เป็นนักการทูต เป็นล่าม เป็นอะไรอย่างเงี้ย ในระยะนี้ก็ดีมากๆค่ะ แล้วก็ชาวมังกรระยะนี้ก็จะโชคดีได้พบกับคนมีความรู้ผู้อาวุโสนักวิชาการ ซึ่งส่งผลดีต่อเจ้าชะตานะคะ ถ้าเกิดเข้าไปขอรับความช่วยเหลือหรือขอคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านี้นะคะ ทีนี้เรื่องที่ต้องห่วงและต้องบอกแก่ชาวมังกรอีกนิดนึงก็คือ ดาวอังคารของชาวมังกรนั้นสถิตที่ภพที่สามเป็นสามแก่ลัคนา ตกพินทุบาทดังนั้นต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ แล้วก็ชาวมังกรที่เกิดวันอังคารนั้นต้องระมัดระวังมากที่สุดเลย เพราะพินทุบาทนั้นก็คือหมายถึงจุดช้ำจุดรั่วของดวงชะตา อย่าประมาทอย่าพลั้งพลาดในระยะนี้ที่ดาวอังคารอยู่ตรงจุดนี้นะคะ พินทุบาทนั้นแอดมินจะต้องทายทั้งเสียและดี เพราะมันมีเรื่องทั้งเสียและดี เรื่องเสียเสียที่ควรต้องรับทราบไว้ก็คืออาจจะได้ทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ลงรอยกับหมู่ญาติมิตร ซึ่งเรื่องดีๆก็คือเพื่อนฝูงจะพึ่งพาได้ที่แอดมินบอกไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ญาติผู้ใหญ่จะพึ่งพาได้ แต่เรื่องเสียๆก็คืออาจจะต้องทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนฝูงญาติมิตรที่สนิทกัน อาจจะมีผู้ใหญ่หรือว่าผู้บังคับบัญชา หรือว่าคนที่เจ้าชะตานับถือ ล้ำเลิกทักเรียกว่าอะไรอะทวงบุญคุณ นำเรื่องที่ชาวมังกรทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ไปพูดให้เกิดความเสียหาย ดังนั้นระยะนี้หากว่าชาวมังกรมีความลับหรือมีอะไรที่ไม่ควรรู้ ไม่ ไม่อยากให้คนอื่นรู้ ก็ไม่ต้องนำไปเล่าให้ใครฟังนะคะ คนที่คบหากันมายาวนาน หรือว่าคนที่รู้จักกันมายาวนาน ในระยะนี้ ในถ้าไปตกพินทุบาทเนี่ย ถ้าทายเสียก็คือไว้ใจไม่ได้นะคะ เน้นย้ำอีกทีว่าเป็นมังกรที่เกิดวันอังคารค่ะ ขอให้ระมัดระวังให้มากนะคะ เพื่อนฝูงญาติมิตรคนสนิทก็กลับตาลปัตรจากที่แอดมินทายว่าดีนั่นแหละค่ะ บางคนก็ไปตั้งตัวเป็นศัตรูเนาะ บางคนก็เป็นทั้งต่อหน้า บางคนก็ลับหลังคอยนินทา คอยขัดแข้งขัดขาทั้งหน้าที่การงานแล้วก็ช่องทางการเงินด้วย ระมัดระวังรอบคอบและถึงที่สุดแล้วมังกรก็คือต้องทันความคิดของตนเองก่อน ทันความคิดของคนอื่นนะคะ จะได้แก้ปัญหาหากว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมาจริงๆ สำหรับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและอริ ในช่วงก่อนวันที่สี่ยังคงสถิตร่วมกันอยู่อย่างที่บอกในตอนต้นคลิปคือ ดาวพุธจะยังอยู่ที่ภพปุตตะ ทีนี้ดาวพุธจะย้ายในวันที่สี่ยกเข้าสู่ราศีเมถุนในตำแหน่งเกษตราธิบดีสถิตร่วมกับดาวราหูในเรือนอริ ทำนายได้ว่าเจ้าชะตาน่ะจะมีชัยชนะเหนือศัตรูตั้งแต่วันที่สี่ค่ะ แต่ว่าการที่ทายว่ามีชัยชนะเหนือศัตรูไม่ได้แปลว่าศัตรูไม่มีหรือศัตรูหายไปนะคะ เพียงแต่เมื่อสู้แล้วเจ้าชะตาจะชนะ ไม่มีใครจะมาชนะชาว ชาวราศีมังกรได้ เพราะว่าชาวราศีมังกรนั้นได้ตำแหน่งดาวเป็นเกษตราธิบดีเรียกว่าอาริเหนืออาริ อาริยิ่งใหญ่อะ อาริ อาริเหนืออาริก็คืออาริฆ่าอาริไปแล้วอะดังนั้นเจ้าชะตาจึงถ้าต่อสู้ด้วยสติปัญญาด้วยความสุขุมเยือกเย็นจะชนะแน่นอน คือเอาจริงๆแล้วอ่ะสู้ด้วยวิถีทางอะไรก็ตามชนะทั้งสิ้น เรียกว่าไม่มีใครสามารถมาทำอันตรายเจ้าชะตาได้ ความเดือดร้อนต่างๆหากจะเกิดขึ้นกับชาว ชาวมังกรก็จะมีเพียงชาวมังกรเองเท่านั้นที่เป็นคนทำตัวเอง ดวงดาวเดินลักษณะนี้บ่งบอกว่าชาวมังกรจะทำงานทุกอย่างแบบไม่ย่อท้อเลยล่ะค่ะ ต่อสู้และดิ้นรน ชาวมังกรจะมีความรู้สึกว่าเข้มแข็งและสู้ เราต้องสู้ เราต้องชนะอุปสรรค เราต้องชนะศัตรูในทุกรูปแบบ คุณจะเป็นแบบนั้นจริงๆ คุณจะแกร่งและเก่งมากๆ ดังนั้นเป็นกำลังใจให้ชาวมังกรนะคะ ถ้าคุณเป็นแบบนี้ คุณเดินตามดาว แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ทีนี้ด้วยตัวของดาวพุธเองนั้นเป็นเกษตรสองเรือน อีกเรือนหนึ่งเป็นภพสุภะ ซึ่งแปลว่าความสุขความสำเร็จหรือว่าแปลว่าผู้ใหญ่ที่เคยให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลชาวมังกรมาในระยะที่ดาวพุธเดินเข้าภพแบบนี้ มีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะถูกทวงบุญคุณอย่างที่บอกตอนแรกนะคะ จะมีข้อบาดหมางกับผู้ใหญ่ที่เคยรักใคร่นับถือกันมา เพราะศัตรูในคราวนี้ของชาวมังกรจะเป็นคนใหญ่คนโตนั่นเองค่ะ ซึ่งดาวพุธจะสถิตตรงนี้ไม่นานหรอกค่ะ ช่วงปลายเดือนเขาก็ย้ายแล้ว ดังนั้นต้องตั้งมั่น ตั้งสติ เยือกเย็น บริหารจิตใจ บริหารสมาธิให้ดี อย่าใจร้อน อย่าใช้วาจาก้าวร้าว อะไรทนได้ให้ทน ผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่ ขอให้ทนได้ละกัน เพราะว่าพอผ่านจากนี้ไปเขาก็จะกลับมาเป็นมิตรเหมือนเดิมทีนี้เมื่อสุภะตกอยู่ภพอริ ศัตรูที่ชาวมังกรพึงมีบางครั้งนั้นทำนายได้เลยว่าเกินเบอร์เกินมือของชาวมังกรไปได้ คำว่ากระดูกคนละเบอร์ คือชาวมังกรน่ะเบอร์เล็กกว่าเขา อะไรที่ระงับได้ยับยั้งได้ ไม่สร้างศัตรูได้ ไม่สร้างภัยให้ตัวเองได้ ช่วงนี้ต้องทำนะคะ ฝึกจิตฝึกใจนั่งสมาธิสวดมนต์อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร เห็นไหมคะมันสัมพันธ์กับดาวอังคารที่เป็นสามแก่ลัคนาแล้วตกพินทุบาท แม้ไม่ได้เป็นทุกคนในราศีมังกร แต่ว่า มันก็มีส่วนที่ลัคนามังกรทุกคนจะได้เจอเช่นกัน วันที่ สิบหก กรกฎาคม ดวงอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะ ย้ายจากราศีเมถุนสถิตที่ราศีกรกฎภพปัตตนิได้ตำแหน่งมหาจักร และจะมีดาวพุธตามเข้ามากุมร่วมกันภายหลังในเรือน มรณะนี้ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถือว่าเป็นคู่คิดคู่วิชาการคู่สร้าง เมื่อดาวอาทิตย์เดินมาอยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดเล็งลักของชาวมังกร ช่วงนี้ชาวมังกรก็จะเป็นคนที่คิดอะไรแล้วพูดออกมา อะไรที่ไม่ดีก็บอกไปเลย ไม่ได้คิดแค่ในใจ อะไรที่เห็นขัดแย้งพูดไปเลย แล้วก็มักจะขัดแย้งกับบุคคลที่เหนือกว่า ตำแหน่งสูงกว่า ดวงดาวเดินสัมพันธ์กัน ดวงดาวแบบบอกคุณแบบนี้ทั้งสองและสามครั้ง ว่าจะมีปัญหากับผู้อาวุโส เพราะฉะนั้นต้อง ต้อง ต้องมองตรงนี้อย่างจริงจังนะคะ เมื่อรู้แบบนี้แล้วต้องระมัดระวัง อย่าหุนหันพลันแล่น อย่าทำอะไรออกไป เพราะว่าด้วยคุณลักษณะของชาวมังกรเนี่ย คุณเป็นคนหนักแน่นและนิ่งก็จริง แต่เมื่อคุณแบบว่าหลุดอะ หรือว่าโมโหรุนแรงอะ คุณจะระเบิดออกมา แล้วยิ่งระยะนี้ชาวมังกร มักจะเป็นคนที่มีความคิดฟุ้งซ่าน คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มากมาย ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย ก็ยิ่งจะทำให้มีปากมีเสียง ทั้งกับผู้ใหญ่ ทั้งกับ ครอบครัวก็เป็น หุ้นส่วนก็เป็น คนรักก็อาจจะเป็นได้ทั้งๆที่มีความสุขกันอยู่เห็นไหม แต่ทีนี้เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนมรณะมาตกอยู่ในเรือนปัตตานี ในช่วงกลางเดือนหลังก็อาจจะมีปากมีเสียงกับคู่ครองคนรัก หรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนคนร่วมงาน เพราะพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนมรณะไงคะ ก็ขอให้ชาวมังกรนั้นมีสติ ระงับ ยับยั้ง อารมณ์ รู้ทันตน และฝึกจิตนะคะ อาจจะทำเหมือนแอดมินก็ได้ ตอนนี้แอดมินปฏิบัติบูชาภาวนาบูชาตามแนวทางของหลวงพ่อปราโมทย์เพื่อให้ตัวเองได้รู้สึกตัวเองได้เร็ว เพื่อระงับยับยั้งความเจ้าโทสะของตัวเอง เห็นแอดมินแบบนี้ดูเหมือนใจดีทุกคนคอมเมนต์ว่าแอดมินใจดีมากเลย จริงๆแล้วแอดมินน่ะขี้โมโหมาก แล้วก็ขี้วีนขี้เหวี่ยงมากด้วย แล้วก็ไม่ค่อยอดทนกับอะไรนัก แต่ว่าพอแอดมินไปปฏิบัติตามแนวทางของหลวงพ่อแล้ว แอดมินก็รู้สึกตัวเองเร็วขึ้น พอเริ่มจะโมโห อาจจะเมื่อก่อนเนี้ยโมโหไปเลยขาดสติไปเลยครึ่งชั่วโมง แต่เดี๋ยวนี้แอดมินโมโหปุ๊บ รู้ทันว่าเฮ้ยนี่กำลังโมโหนี่ มันก็ค่อยๆลงไปเอง โดยที่ไม่ต้องไปเบรกตัวเองอะนะคะ สำหรับคนที่นับถือศาสนาอื่นให้ฝึกจิตฝึกใจไปตามแนวทางศาสนาที่ท่านนับถือได้เลยค่ะ ทีนี้เมื่อดาวเจ้าเรือนมรณะมาอยู่ในภพปัตตนิ ก็ทำนายได้อีกว่าชาวมังกรที่เป็นโสด มีโอกาสอย่างมากที่จะพบคนที่เข้ามาศึกษาดูใจกัน สานสัมพันธ์กัน ฉันคนรัก หรือว่าคุยคุยกันเพื่อดูใจกันไปก่อน แต่ว่าถ้ามังกรจะไปจีบใครแนะนำให้ช่วง ก่อนวันที่ สิบหก นะคะ เพราะหลังจากนั้นมรณะตกอยู่ในเรือนความรักแต่มีคนเข้ามาไหม มีค่ะ มี มีคนเข้ามา บางท่านอาจจะพบคนที่เคยแต่งงานมาแล้ว หย่าร้างหรือเป็นม่าย หรือมีลูกติดเข้ามา หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้ บางคนอาจจะมีคู่ครองคนรักเป็นคนทรงเจ้า เป็นนักพยากรณ์ หรือได้คู่ครองที่ทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายแบบพวกหมอพยาบาลคนทำงานมูลนิธิอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่ให้ระมัดระวังคู่ครอง คนรักเจ็บป่วย มีปากมีเสียงเถียงกันในเรื่องต่างๆ ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบอะ ไม่ราบเรียบไม่ราบรื่นประมาณว่าหน้ามือเป็นหลังมือหรือต้นเดือนก็ดีๆอยู่ กลางเดือนอารมณ์เสีย แต่ก็อย่าลืมว่าดาวศุกร์ยังคงส่งผลดีต่อเจ้าชะตาในเรื่องเกี่ยวกับความรักเช่นกันนะคะ มันก็จะมีคัดง้างกันอยู่บ้าง แอดมินจึงมองว่าแม้ว่าดาวมรณะจะมาลงที่เรือนปัตตนิ แม้ว่าหลายท่านจะทำนายว่าคู่ครองคนรักจะเจ็บป่วยหรืออาจจะมีเหตุพลัดพรากจากกัน แต่แอดมินมองว่า คนรักของชาวมังกรจะได้งานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ จะได้งานที่ ประสานงานกับคนต่างชาติต่างภาษาอะไรแบบนี้ค่ะ น่าจะเป็นในทำนองนั้นด้วยเช่นกัน ทีนี้ถ้าเจ้าชะตาประคับประคองให้มันผ่านไปได้ ในคู่ที่มีความสัมพันธ์อันดีมั่นคงกันมายาวนานแล้วเนี่ย ความไม่ราบรื่นตรงนี้ไม่ใช่อุปสรรคนะคะ ความไม่ราบรื่นตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับ อะไรอะจุดเล็กๆน้อยๆที่ว่าทุกคนที่ว่าทั้งสองคนจะจับมือแล้วก็ข้ามมันไป พอรู้สึกตัวมันก็จะเร็วขึ้น แม้มันจะไม่ราบรื่นหนักหนา แต่ว่ามันจะไม่แตกหักเสียหายถ้าช่วยกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่แอดมินอยากให้ทราบคือ เมื่อพูดถึงปัตตานีแอดมินไม่ได้หมายถึงคู่ครองคนรักอย่างเดียว สามารถที่จะเอาไปแปลไปเป็นหุ้นส่วนหรือผู้ร่วมงานได้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหุ้นส่วนหรือผู้ร่วมงานเนี่ยมรณะมาลงแบบนี้มันก็อาจจะไม่ราบรื่น หรือไม่อย่างนั้นหุ้นส่วนหรือผู้ร่วมงานก็จะไปได้งานการที่ติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาติต่างภาษา อาจจะไปได้งานที่แบบไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ลองพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าแอดมินไม่ชอบทายว่ามรณะคือความตายอย่างเดียว เห็นไหมคะ พอเวลาเราไล่ดาวมาแบบนี้ไม่ต้องไปแยกว่าเป็นการเงินการงานความรักอุปสรรค มันจะไล่ไปตามวันที่ แล้วถ้าเกิดอะไรที่ดาวอยากจะเตือนอะ ดาวสองดวงสามดวงอะ มันพูดเรื่องเดียวกัน มันจะยิ่งเห็นเลยว่าในเดือนนี้เรื่องราวของเรามันจะมีแนวโน้มไปอย่างนี้ การลงทุนการรวมหุ้นหรือร่วมงานกับใครในเดือนกรกฎาคมของชาวมังกรนั้น ถ้าชะลอตัวได้ในระยะนี้ ก็คือชะลอไปก่อน แต่ว่าหากมันจำเป็นจริงๆ มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่โครงการใหญ่รอกันมานานแล้ว ก็ขอให้ละเอียดรัดกุม ศึกษาให้ดี ซึ่งถ้าเกิดอย่างที่บอกแอดมินว่ามันรอกันมานานแล้วก็แสดงว่าเจ้าชะตานั้นศึกษากันมาดีแล้วทั้งคนร่วมงาน ทั้งงาน ทั้งโครงการนั้นคือศึกษามาแล้วว่ามันดีแน่นอน ก็ทำค่ะ ทำด้วยความมั่นใจว่าเราศึกษามาดีแล้ว ไม่ใช่ทำเพราะความเกรงใจคนที่มาชวนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ศึกษาในสิ่งที่เราทำ พอมันเสียหาย เราจะเสียใจทีหลังว่ารู้อย่างนี้ เราศึกษามันก่อนดีกว่า มาถึงดาวใหญ่สองดวงที่มีการขยับขยายในเดือนนี้ สองดวงนี้มีความหมายและส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของชาวมังกรอย่างแน่นอนก็คือดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดี ซึ่งดาวเสาร์สำหรับชาวมังกรนั้นเป็นดาววาสนาประจำตัวของท่านด้วย ในช่วงก่อนวันที่ สิบสอง ยังยังเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี ยังมีความมั่นคง ยังหนักแน่น ยังมั่นใจตัวเองแต่เมื่อยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมในภพวินาศ ดาวเสาร์จะอยู่ในภพนั้นจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม ก่อนย้ายกลับเข้าสู่เรือนตัวเองในลัคนามังกรอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ตัวเองสถิตในภพวินาศ ความคิดมากก็มาในระยะนี้ค่ะ ถ้าถามว่าคิดมากขนาดไหน ก็ตอนนี้ฟังแอดมินอยู่ยังคิดมากเลย เพราะว่ากลัวคำว่าวินาศ เอาอย่างนี้นะคะ ถ้าชาวมังกรในระยะที่ดาวประจำตัวเดินเข้าสู่ภพวินาศ ลักษณะการของชาวมังกรในระยะนั้นก็คือจะรู้สึกหงุดหงิดเบื่อหน่ายตัวเอง อึดอัด ก็มันเกิดจากว่าดาวประจำตัวดาววาสนาเดินไปสถิตอยู่ในภพวินาศก็ไม่ได้แปลกใจอะไรดังนั้นต้องรู้ตัวเองค่ะ ทำตัวเองให้ปลอดโปร่งเนาะ ทำตัวเองให้จิตใจผ่องใส ชาวมังกรต้องรู้ดีว่าหลังจากประโยคนี้แอดมินจะแนะนำว่าอะไรเนาะ ในช่วงเวลาที่ดาวเสาร์ยกเข้าสู่เรือนวินาศแบบนี้แอดมินเรียกมันว่าช่วงเวลาแห่งการถอยหลังตั้งหลักของชาวมังกรค่ะ จะทำอะไร อย่าออกหน้าออกตาอยู่เบื้องหลังเข้าไว้ ถ้าถามแอดมินว่ามันจะร้ายไหม แอดมินจะบอกว่า มังกรเคยผ่านช่วงเวลาคล้ายๆแบบนี้มาแล้วค่ะ ดาวเคยอยู่แบบนี้มาแล้วแล้วอยู่นานด้วย ช่วงนั้นชาวมังกรเป็นอย่างไรกันบ้างลองทบทวนดูซิว่าประมาณ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนกระทั่งเดือนมีนา สองพันห้าร้อยห หกสิบสอง หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ใช่ค่ะ ประมาณ สอง ปี ตอนนั้นมังกรผ่านมาได้ ต้องนึกทบทวนดูว่าผ่านมาได้อย่างไรบ้าง เนาะ ต้องนึกทบทวนตัวเองว่าตอนนั้นผ่านมาได้อย่างไรบ้าง แล้วก็มังกรลำบากอย่างไร ผ่านมาได้อย่างไร พอทบทวนแล้วหลายคนอาจจะใจชื้นก็ได้นะคะ เพราะมังกรบางคนนั้นได้รถได้บ้านช่วงนั้น มันเลยเป็นต้นเหตุให้มังกรบางคนเป็นหนี้เป็นสินก้อนใหญ่ไง เห็นไหม มันก็เลยลามมาที่ว่าทำไมมังกรเป็นหนี้เยอะ เพราะว่าคุณได้สินทรัพย์ในช่วงเวลาสองปีนั้นไปแล้ว ราหูอยู่ตรงนี้สองปีแล้ว ประมาณสองปีกว่า เสาร์อยู่ตรงนี้ ตรงวินาศเช่นกัน เงินที่หามาได้รายได้ต่างๆที่เข้ามามังกรจึงหมดไปกับการใช้หนี้ แต่ว่ามังกรได้อะไร ได้สินทรัพย์ ได้บ้าน ได้รถเพิ่ม ทีนี้เงินทองก็ยังมีเข้ามาคือจ่ายหนี้ได้เสมอๆ สบายๆ เพราะฉะนั้นอย่างที่แอดมินบอกมันเป็นราหูขันธพล บางคนเจอราหูค้นทรัพย์เลยนะ ราหูค้นทรัพย์คือไม่มีเงินติดตัวเลย เงินเข้ามาแล้วออกไปเลย แต่ของมังกรน่ะ เงินเข้ามาแล้วจ่ายหนี้ จ่ายหนี้ที่เราไปซื้อทรัพย์สินมา บางคนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะมีติดขัด ฝืดเคือง คือแย่อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันแย่ มันจะหันหน้าไปทางไหน แต่ว่าคุณจะผ่านมันไปได้ถูลู่ถูกัง คุณจะคิดหาวิธีของคุณไปได้อะ แล้วครั้งเนี้ยมันอยู่แค่ สี่ห้า เดือนไม่ได้นานขนาดนั้น ประมาณต้นเดือนธันวาดาวประจำตัวหรือว่าดาวเสาร์ของคุณก็จะกลับไปเข้าเรือนตัวเองได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอีกครั้ง รับรองว่างานนี้มีเฮค่ะ แต่เอาไว้ก่อนวันนี้เราคุยเรื่องนี้ก่อน มีบางคอมเมนต์เคยมาบ่นกับแอดมินว่าทำไมมังกรไม่เคยดีเลยเวลาแอดมินทำนายอะ ในระยะเวลาที่ดาวเดินวิปริตผิดประเภทแอดมินอยากบอกแบบนี้นะคะว่าเกือบทุกลัคนาราศีและเป็นแทบทุกคน แทบจะไม่ค่อยมีดาวดีๆปรากฏมาให้เห็น เพราะว่าดาวถอยหลังมันคือดาวไม่ดี มันคือดาววิปริต มังกรก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เจออิทธิพลนั้น แต่สิ่งที่มังกรแตกต่างจากคนอื่นคือ การถือกำเนิดของมังกร มังกรเป็นนักต่อสู้ มังกรหนักแน่นและมั่นคง มังกรลุกยืนแล้วก็ดำรงตนได้เร็วกว่าคนอื่น คุณแกร่งค่ะ คุณรู้ตัวไหม พูดมากเดี๋ยวก็จะหาว่าปลอบใจ แค่จะบอกว่าช่วงเวลาเหล่านี้ที่พฤหัสกับเสาร์ย้ายเข้าเรือนวินาศอะ มังกรก็ได้พบเจอเรื่องเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว งานเดิมๆที่เคยทำมาแล้วปัญหาเดิมๆหรือคนเดิมๆกลับมาให้มังกรได้สานต่อ ระยะนี้ถอยหลังตั้งหลัก เข้าถ้ำจำศีล ทำอะไรก็ตามอย่าอวดอย่าออกนอกหน้า อย่าทำตัวใหญ่โต ช่วงเวลานี้มังกรต้อง step back ถอยออกมาจากสถานการณ์เผชิญหน้าทั้งหลาย ไม่ทำไม่เอาไม่เผชิญหน้าทำอะไรอยู่เบื้องหลัง แล้วทุกอย่างจะกลับร้ายกลายเป็นดีให้มังกรนะคะ อย่าลืมนะคะชาวมังกรถึงแม้ว่าดาวประจำตัวจะตกอยู่ในภพวินาศ แต่มันไม่ได้หมายถึงความวินาศหรือความล่มสลายอะไรเลย ดวงดาวส่งสัญญาณบอกให้มังกรถอยออกมาจากสถานการณ์ต่างๆ อย่า อย่าไปเผชิญหน้าและใคร่ครวญก่อน ตั้งหลักให้ดีก่อน ถอยมาตั้งหลักก่อนลุยอีกครั้งในช่วงปลายปี เรื่องที่ต้องบอกแอดมินบอกแล้ว เรื่องที่ต้องเตือนก็เตือนแล้ว ฟังแล้วกลับไปใช้ชีวิตให้เต็มที่ค่ะ วางแผนให้ดีรับมือกับอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น ไตร่ตรอง อย่าให้มีช่องโหว่ อย่าให้มีจุดบอด ถ้าจะต้องป้องกันอะไรป้องกันให้เต็มที่ ถ้าลุยลุยให้เต็มที่ แล้วออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หลังจากที่ฟังดาวพยากรณ์ของแอดมินในครั้งนี้แล้วกลับมาเล่าให้แอดมินฟังด้วยนะคะว่าชาวมังกรคว้าอะไรได้บ้างจากโชคชะตาในเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นกำลังใจให้ชาวมังกรนะคะ ชอบกดถูกใจถ้ารู้สึกว่าใช่กดแชร์ให้เพื่อนได้ฟังได้ชมกันอย่างทั่วถึงสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะชาวมังกร